สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำช็อกโกแลตชีสบราวนี่กันดีกว่าค่ะ บราวนี่ตัวนี้ค่อนข้างเข้มข้นกว่าบราวนี่ตัวอื่นๆ เพราะว่าเราใส่ชีสลงไปในเนื้อด้วย เริ่มจากการทำหน้า ganache นะคะ ใส่วิปปิ้งครีมลงไปในภาชนะที่จะนำไปตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใส่นมสดค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ หลังจากนั้นเราหาภาชนะมาอีกใบนะคะ ใส่ช็อกโกแลตนะคะ ตัวนี้มดใช้ดาร์กช็อกโกแลตของคาริบาลค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาวิปปิ้งครีมนะคะ ที่เราตวงเมื่อสักครู่นี้ไปตั้งไฟ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องแรงมาก หมั่นคนให้เดือดทั่วนะคะ หมั่นคนส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวหลังจากส่วนผสมที่เดือดทั่วกันแล้ว เราก็จะยกไปเทใส่ช็อกโกแลตที่เราตวงไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ เทวิปปิ้งครีมร้อนๆนะคะ ลงไปในช็อกโกแลต แล้วก็แช่ทิ้งไว้สัก หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ นำตะกร้อมือมาคนส่วนผสมให้เข้ากันดี คนให้ช็อกโกแลตกับวิปปิ้งครีมเข้ากันเป็นเนื้อเดียวเลย แบบนี้นะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดี ก็ใส่เนยสดลงไปค่ะ ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าใส่มันก็จะเพิ่มความเงางามให้กับ ganache ของเราเวลาเรานำไปตกแต่งหน้าขนมค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดี หลังจากนั้นเราก็พักให้เย็นก่อนนำไปใช้งานเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาตีครีมชีสกับเนยนะคะ ที่ทิ้งไว้อ่อนนุ่มแล้วด้วยหัวตีใบไม้ ตีด้วยความเร็วปานกลางค่ะ หลังจากนั้นใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ตีต่อนะคะ จนส่วนผสมเนียนเข้ากันดีแบบนี้เลย หลังจากนั้นก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ในสูตรนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นน้ำตาลทรายค่อนข้างเยอะ ถ้าไม่ชอบหวานมากก็ลดลงได้ แต่แนะนำให้ลดแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าลดเยอะก็จะมีผลต่อขนม ทำให้หน้าขนมไม่สวยได้นะคะ พอตีจนส่วนผสมครีมชีสแล้วก็น้ำตาลเข้ากันฟูดีแล้ว ก็ค่อยๆทยอยใส่ไข่ลงไปทีละฟองแบบนี้เลย ทยอยใส่ไข่จนครบหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กลิ่นวานิลาลงไปขั้นตอนสุดท้ายเลย พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็หยุดความเร็วของเครื่องค่ะ อันนี้เป็นแป้งที่ร่อนแล้วนะคะ รวมกับผงโกโก้ มดใช้ผงโกโก้อย่างดีเลย ค่อนข้างหอมเลยทีเดียว ใส่ลงไปทีเดียวจนหมดได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็เปิดด้วยความเร็วต่ำ ค่อยๆตีจนส่วนผสมเนียนเข้ากันดีค่ะ หลังจากส่วนผสมเข้ากันดีปานกลางแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปิด เครื่องตีนะคะ แล้วก็ใช้พายยางตะล่อมส่วนผสมที่อยู่ขอบอ่าง แล้วก็ด้านล่างขึ้นมาให้เข้ากันแบบนี้เลย แล้วก็ตีให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอตีส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ มดก็จะใส่ถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่อบแล้วนะคะ มดอบด้วยไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา สิบสอง นาทีค่ะ อบให้สุกแล้วก็พักให้เย็นใส่ลงไปในเนื้อบราวนี่ หลังจากนั้นเราก็จะเตรียมถาดอบนะคะ มดใช้ขนาด เก้าคูณเก้า นิ้ว แล้วก็รองกระดาษไข ทาเนยให้ทั่วค่ะ สังเกตดูว่า มดจะใช้กระดาษให้เลยขอบ ของถาดขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เพื่อง่ายต่อการ ดึงขนมออกมาค่ะ ปาดส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ทั่วทั้งถาดเลยแบบนี้ สูตรนี้นะคะจะใส่ถาดขนาด เก้าคูณเก้า นิ้วได้พอดีเต็มถาดเลยค่ะ เกลี่ยส่วนผสมให้เสมอกันทั่วทั้งถาดแบบนี้เลย หลังจากนั้นก็นำเข้าไปอบที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเปิดไฟบนล่างนะคะ อบสุกแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้เลย เราก็ มาพักขนมให้เย็น หลังจากนั้นก็ใช้พายางแซะขนมทั้งสี่ด้าน ให้หลุดออกจากพิมพ์แบบนี้ค่ะ ใช้ตะแกรงอีกอันหนึ่งนะคะ พลิกด้านขนมขึ้นมาแบบนี้ แตกนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่ เนื้อที่ได้นะคะ ก็จะฉ่ำแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็จะนำกานาด ที่เราเตรียมไว้เมื่อตอนแรกนะคะ มา ราดบนส่วนของตัวชีสบราวนี่ให้ทั่วเลย หลังจากนั้นก็ปาดให้เรียบแบบนี้ค่ะ ทำลายตามชอบได้เลย หรือเพื่อนคนไหนจะไม่ทำก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็นำไปเข้าตู้เย็นพักไว้ค่ะ จนบราวนี่เซ็ตตัวดี มดก็นำบราวนี่ที่เซ็ตตัวแล้วมาตัดขนาด ห้าจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ตัดอีกด้านหนึ่งด้วยขนาดที่เท่ากันค่ะ เรามาดูเนื้อขนมกัน ตัวนี้อาจจะยังเซ็ตตัวได้ไม่ค่อยดีนัก แต่เนื้อฉ่ำมากเลย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูดีกว่าค่ะ นี่เนื้อชีสบราวนี่ของเรา ฉ่ำ แล้วก็เยิ้มน่าทานมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบถั่วจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ อืม เนื้อฉ่ำมากๆเลย เพื่อนๆก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ แล้วทำแล้วเป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมมาเล่าให้มดฟังบ้างใต้คอมเมนต์ค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ